คุณผู้ชมคะประเทศเพื่อนบ้านอย่างลาวก็ได้รับผลกระทบจากปัญหาฝุ่นควันเช่นกันนะคะนักข่าวพลเมืองสถานีฝุ่นแม่น้ำโขงมหาวิทยาลัยสุภานุวงศ์พาลงพื้นที่ไปฟังเสียงประชาชนในแขวงหลวงพระบางของประเทศลาวในช่วงที่เขาต้องเผชิญกับฝุ่นควันค่ะ
แขวงหลวงพระบาง เมืองมรดกโลก เป็นอีกเมืองหนึ่งที่ขึ้นชื่อด้านการท่องเที่ยวของลาว บ่ว่าจะเป็นด้านวัฒนธรรม ธรรมชาติ ฮีตคองประเพณี วิถีชีวิตที่เรียบง่าย จนเป็นจุดสนใจ เป็นจุดหมายปลายทางที่เฮ็ดให้ผู้คนทั่วโลกต่างก็ต้องการมาสัมผัสแหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้ แต่ปัจจุบันสภาพอากาศที่หลวงพระบาง ก็อยู่ในระยะฤดูแล้ง ซึ่งนับจากท้ายเดือนกุมภาจนไปถึงเดือนเมษาของทุกๆปี สภาพอากาศก็จะเริ่มร้อนขึ้น ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่เฮ็ดให้เกิดมีภาวะฝุ่น หรือเฮารู้จักกันในนามฝุ่น PM สองจุดห้า ฝุ่นดังกล่าวได้กลายเป็นภัยเงียบที่กำลังคุกคาม คุณภาพชีวิตและสุขภาพของบรรดาพ่อแม่ประชาชนชาวหลวงพระบาง ฉะนั้นมื้อนี้ทางทีมงานสถานีฝุ่นของพวกเราจึงได้ลงพื้นที่ไปหาพ่อแม่ประชาชนชาวหลวงพระบาง มาเบิ่งกันว่าเขาเจ้าจะรู้จักฝุ่นควัน PM สองจุดห้า คือแนวใด
ก็เคยได้ยินแต่ก็เราก็บ่ค่อยติดตามอิหยังอันนี้ <laughs> พอพอได้ยินอยู่
มันจะเป็นมลพิษพาให้เราเป็นพยาธิ ส่วนหลายอากาศเป็นพิษ
แล้วเอื้อยคิดว่า อั่น ฝุ่นควันพวกนั้นมันมาจากไส
มันมาจากตามอากาศเป็นพิษ แบบว่าเขาเจ้าจูดไร่แล้วฝนบ่ตกแล้วมันเกิดมาเป็นอันน่ะมลพิษเป็นขี้ฝุ่นแล้วพาให้เราเป็นหวัดเป็นไอได้ง่าย
ฝุ่นควัน เคยบ่ได้ยินไว้ ได้ยินแต่หมอก มีรู้สึกว่าอันนั่นเนาะมันเป็นแบบอากาศที่ว่าควันขึ้นแล้วมันหายใจบ่อิ่ม ก็บ่รู้และวิธีป้องกันบ่ได้ป้องกันเลย
มันจะมีควันมีหมอกมีควันเกิดมาจากไฟไหม้ไฟไหม้ป่า แสบดัง หายใจบ่อิ่มบ่เต็มหั้นแหละ
อันนั้นก็แม่นเดือนสี่เดือนห้านี่แหละเดือนหกนี่แหละ มันจะหลาย พอสมควรเพราะว่า มันจะมีการเผาไหม้จูดไหม้เนาะเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนน่ะนะ
ตามการสัมภาษณ์ผู้คนชาวหลวงพระบางแล้ว ส่วนใหญ่ยังบ่ทันเข้าใจกับฝุ่นควัน PM สองจุดห้า หลายเท่าที่ควร แต่สิ่งที่ประชาชนคนหลวงพระบางรู้และเข้าใจเป็นเสียงเดียวกัน นั่นก็คือควันและมลพิษที่เกิดขึ้นตามอากาศ และพวกเขาเหล่านี้ก็ยังต้องการที่จะเห็นสภาพอากาศบ้านเมือง มีความบริสุทธิ์และสดใสดั้งเดิมที่เคยเป็นมา